สวัสดีกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมมิสเตอร์แพทคุงฮะ อันนี้ผมเอาเกมเก่ามาเล่นฮะ เดี๋ยวนะ ขอโทษนะ ตั้งค่าตรงไหนวะ อุ้ยกดผิด นี่ อันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยฮะเนี่ย อันนี้เอาเกมเก่ามาเล่นใหม่ฮะ อันนี้ผมก็เพิ่งเล่นเนี่ย ส่วนตัวผมเรียกไอ้เนี่ย อะไรวะ Plants vs Zombies เหรอ <laughs> อันนี้เอามาเล่น อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้ดิเอ็กเมนนี่หว่า อ๋อ เราก็ไม่ได้เจอกันนานเลยฮะ คือไม่ว่างฮะ ทั้งเรียนทั้งทำงาน โอ้ย เยอะแยะไปหมด คือไม่ว่างอัดคลิปเลยฮะ เดี๋ยววันนี้ก็ ลองมาจะมาลองเล่นไอ้เนี่ย ไอ้เกมนี้เนี่ย เกมไอ้ Plants vs Zombies มีเลข2ด้วย ไม่รู้อ่ะ มันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่าฮะ นี่มันคืออะไรเนี่ย เนี่ยมันคืออะไรให้เราเป็นอะไรเนี่ย ผมเอาอ๋อ ให้เราเป็นซอมบี้ฮะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวปิดเอฟเฟกต์ดีกว่าฮะ มันเสียงดัง อ๋อ คือเราเป็นซอมบี้ฮะ นี่เราตัวธรรมดาไปพอฮะ มีเสียงดังหรือเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะฮะ เดี๋ยวที่2จากด้านบน เดี๋ยวผมค่อยไปนี่ดีกว่า ขั้นต่อไป เดี๋ยวเอาไอ้นี่วางเลยฮะ ต่อไปเอาตัวไอ้นี่วางฮะ อาจจะได้ยินเสียงกดของผมนะ กดแรงไปหน่อย เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งไป โอ้ อันนี้เป็นผีนะเนี่ยผีเดินช้า เรียกไปรัวๆเลย บาย <laughs> สบายทีนี้ เกมนี้ผมก็ เพิ่งเคยเล่นนะฮะ เห็นมันน่าเล่นดีก็เลย จัดไป จัดไปให้เสีย เหมือนมันเกมนี้มันออกมาประมาณ เท่าไหร่ 2009 มั้งฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ 2009 เราจะไม่เล่น อันนี้ผมเล่นไป พักหนึ่งฮะ ก็ทำความเข้าใจกับมันไป ก็โอเค เอาตัวแนวนี้ อันนี้คือเห็ดอะไรไม่รู้ผมได้มา เห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ก็ปวดแขนมากเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมขอสต็อปแป๊บนึงนะฮะ พักแขนสักนิดสักหน่อย <laughs> คือ ปวดแขนมาก ตอนนี้ โอ้ เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะฮะ เดี๋ยวกลับมา กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ เหมือนตอนนี้ผีมันบุกมาแล้ว เมื่อกี้ผมก็ไปพักแขนมาฮะ ไม่มาก ปวดแขนมาก เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ได้ยินเสียงหรือเสียงอะไรเสียงดังก็ขออภัยนะฮะ ไม่รู้ว่าโปรแกรมนี้มันตั้งเป็นหรือว่าอะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมไม่มีโปรแกรมที่จะอัดแล้วผมก็ใช้โปรแกรมนี้เนี่ย Mobizen ฮะ จำชื่อของแล้วเรา นี่เขาบอกให้เอาตัว0 บาท มันยิงแรงดีนะฮะ 0 บาทเนี่ย ให้เอาตัวนี้กัดศพไป เหมือนเราจะได้เห็ดนี่มาแล้ว เห็ดใหญ่ฮะ เห็ดดำใหญ่ นี่เราก็วางไว้ โอ้โหโหโอ้สวยแล้วฮะ ตอนนี้ มันมาอะไรตอนนี้เนี่ย ไม่ มันมาอะไรตอนนี้ ผมไม่เข้าใจเลย ซวยแล้วไง ไม่น่าเลย คือปล่อยมันไว้ฮะ เราไอ้นี่ใหม่เลยแล้วกัน ไม่รถฉัน ต้องวางเห็นใหม่เลยเห็นไหมไอ โอ้ย สวยแล้วฮะ ด้านบน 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 เฮ้ย เพื่อน ไอเห็ดอ้วน ไป จะไหวไหมเนี่ย เออ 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 3 ทียังดี ไป ผ่าน วางไว้ เดี๋ยวผมเอาไว้นี่มายิง โอ้โห มาตีคู่อย่างนั้นน่ะ โอ้โห ทวิน ทวิน เหมือนใกล้เวลาที่มันจะเกิดมาจากโลงศพแล้วฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยแล้วกัน จริงๆดู โอ้ย แถวล่าง สวยละล่าง ล่างแล้วอะ แถวอื่นไว้อยู่มั้ง โอ้ เย่ผ่านแล้ว เย่ โอ้ อันนี้คือเห็ดอะไรอ่ะ อันนี้ผมก็อาจจะมาตาเดียวพอละ คือทำความเข้าใจกันไปก่อนฮะ ก็เดี๋ยวยังไงเล่นจนชินแล้วก็มาเล่นให้ดูอีกทีฮะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะ ที่จะไปสู้ 2/7 วันนี้ก็2สู้2-6ไปก่อน ค่อยไป2/7อันนี้เนี่ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ยมินิเกม มันต้องให้ผมซื้อเหรอ หรือว่าอะไร ราคามันแพงไปไหม อันนี้ไอซอมบี้ฉันเป็นซอมบี้ฉันซอมบี้ อันนี้คืออะไรเนี่ยไอกระถางต้นไม้เนี่ย โอ้โหจำนวนซอมบี้ผมฆ่าซอมบี้ไป700ตัว แต่ก็ งั้นยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวผมเข้าร้านค้าก่อน นี่ไงฮะอันหนึ่งเหมือนไอ้ ผีหัวซอมบี้เอ้ยหัวพืช <laughs> ก็อันยังไงคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe งั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ฮะบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ